ฝนเทกระหน่ำในหมู่บ้านนันทวันศรีนครินทร์ครับท่านผู้ชม แรงและหนักมากๆเลย โอ้โหมืดตึ๊บเลย ตกนานแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยฟ้ายังมืดตึ๊บเลย โอ้โห ดูดิดูดิท่านผู้ชม แรงมากน้ำเริ่มจะท่วมถนนแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงครับการระบบระบายน้ำของเขาดีมากๆเลยครับท่านผู้ชม ของหมู่บ้านเนี้ย ไม่มีท่วมครับ โอ้ นี่เขาจะระบายน้ำระบายลงคลองน้ำนี้ ก็มีคลองน้ำอยู่ในหมู่บ้านที่ ยาวและใหญ่มากๆดูสิท่านผู้ชมเห็นไหม แรงมากหนักมากแล้วก็ น้ำเยอะมากโอ้ยตรงนี้น้ำเยอะมาก เนี่ยตรงนี้กลายเป็นทะเลทั้งน้อยๆแล้วย่อมๆแล้ว เนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมอย่างที่บอก ระบบการจัดการน้ำเขาดีมากเลยที่นี่ ไม่มีท่วม